สวัสดีครับเพื่อนๆผมพีนะครับ เพื่อนๆทุกคนเคยเจอปัญหาเหมือนผมไหมครับ ไม้ช๊อตยุงอันนี้ ซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็เสียบ่อยเหลือเกิน อาการที่เสียเป็นยังไง ก็คือว่าอันเนี้ยผมมันเป็นแบบชาร์จได้เนาะผมก็ลองเสียบที่ชาร์จดู แล้วปรากฏว่าไฟตรงเนี้ยมันติดมันสว่าง แต่พอเวลาจะเอาออกไปชาร์จยุงจริงพอจะเอาออกไปช๊อตยุงไม่ใช่ชาร์จยุงนะครับช๊อตยุง พอจะไปช๊อตยุงจริงเนี่ยปรากฏว่าเวลาเรากดปุ่มเนี่ย ไฟอันเนี้ยมันไม่ติดครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเสียหรืออะไร จะให้ไปซื้อใหม่มันก็แบบซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้เลยจะมาลองซ่อมดูนะครับ ว่าจะซ่อมได้ไหม อุปกรณ์คืออะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับ น้ำกลั่น อันนี้ผมก็ไปซื้อตามพวกร้านวัสดุแถวบ้านนะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคาขวดละ20นะครับ น้ำกลั่น อันที่สองก็คือ ไขควงครับ ไขควงจะเล็กจะใหญ่จะอะไรก็ได้ เอาที่แบบมันไขไอ้พวกน็อตอันเนี้ยได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแกะข้างในออกมา ส่วนวิธีการซ่อมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย เดี๋ยวเราก็จะทำการแกะไอ้ตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีน็อตอยู่ 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวมาลองแกะกันเลย ค่อยๆแกะออกมานะครับ ระวังน็อตหาย แผงวงจรส่วนมากก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือไอ้ตัวนี้ ตรงตัวแบตอันนี้จะเห็นว่ามันจะมีขั้วอย่างนี้นะครับ มันจะมีสองสายสองขั้ว แล้วก็ จะมีตรงอันเนี้ยเหมือนกับมันจะเป็นฝาจะเปิดแงะออกมาได้นะครับ ออกแล้วนี่นะฝา ปรากฏว่าข้างในมันก็จะเป็นจุกยาง2อันอยู่ในนี้นะครับ 2อันนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเข้าใจว่าข้างในอ่ะมันควรจะต้องมีน้ำกรดอยู่ด้วย แต่อันเนี้ยเท่าที่ดู เนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยข้างในแห้งเลยนะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยๆแล้วกันนะ ผมกลัวเดี๋ยวมันจะหกแล้วมันจะไปเปื้อนในตัวแผงวงจรอะไรพวกนี้ โอเค โอเค ระวังทับสายไฟ ระวังสายไฟขาดนะครับ แล้วก็ประกอบกับ โอเค แล้วเดี๋ยวไปลองชาร์จดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมลองเอาไปชาร์จดูนะครับ ก็จนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 15 นาทีได้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับว่า มันจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวผม ลองกดดูนะครับ เฮ้ย ไฟมาครับ ไฟมาจริงๆด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าไฟฟ้าเนี่ยมันจะช็อตไหมเดี๋ยวไขควงอันเนี้ยจิ้มเข้าไปดูนะครับ จิ้มก็ต้องจิ้มให้มันโดนไอตัวเหล็กตรงกลางข้างใน แล้วก็โดนเหล็กไอตรงเหล็กปลายที่อยู่ด้านนอกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมี3ชั้นใช่ไหมครับ ต้องให้โดนชั้นไอชั้นที่2กับชั้นแรก แสดงว่าใช้ได้จริงครับ เยี่ยมเลยกดแล้วไฟมาจริงๆด้วย อ้าว แต่จะดับแล้วมาแล้วครับ มาแล้ว แสดงว่าวิธีนี้ work แล้วก็ใช้ได้ผลจริงๆด้วยครับ เดี๋ยวผมชาร์จต่อ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับวิธีการคืนชีพไม้ตียุงอันนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายมากนะครับ แถมใช้ได้จริงช็อตยุงได้จริงๆด้วยนะครับ นี่ผมลองจิ้มให้ดูเลย นี่ เห็นไหมครับ ใช้ได้จริงๆเลย ผมว่าวิธีนี้ง่าย เผลอๆเนี่ยง่ายกว่าการที่เราขับรถออกไปซื้อตามพวก Big C Home Pro อะไรด้วยซ้ำนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ